สวัสดีค่ะทุกคน ฝนตกหัวตะเอียนเมื่อกี้นี่ ฝนเพิ่งหยุดนะคะ เบื้องบรรยากาศเขียวขจี ไป แล้วก็ทำตามหน้าที่ต่อ ในสวนนี่ลุง สวนลุงวิทย์ ค่ะทุกคนไปเบิ้งไปเบิ้งพอยดอนแล้วโลกาแล้วสิไปสามงานได้บุ อากาศดีดีพี่น้องว่าหันฝนตกบักแห้งหนึ่ง สวนอีลุงมีกล้วย ต้นกระเจี๊ยบ พุ่นน่ะ ทุ่งนาตอนหลังฝนตก ป๊าดพุ่นน่ะ ปลาบ้อนยำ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 ไปอยู่สาพุ่น เอาเอาน้ำมาอยู่ติ
เป็นยากดีนะ
ฮะ
ผู้เชี่ยวชาญมาลง
โอ้ยลกเอาโลดก็สิเป็นหยังอยู่นั่นฝึกเฮ็ดตัวน้องสิเป็นหยัง ก็ถูกต้องแล้วบ่แม่นติ
ยาก
ย้อนก้า
ขาดหัวปวด
บ่ใส่ขายงขายาว เพิ่นนกทุกคน ฝนรินอยู่นะคะ มืดมาอีกแล้ว ย้อนก้าจะย้อนก้าปื๊ด คุณอะไรมันอยู่ตรงน้ำยุบยับยุบยับอยู่
ปลาสลาม
ปักแตงโมย้ายเอามาปลูก อิหยังบ่อนหรือมันฝนหรือจั่งใด แป๊ดเขียวงามคัก เขียวยงยงขึ้น แต่ก่อนเราลงอ่าปลาบ้อน เราลงเล่นน้ำได้เดี๋ยวนี้ลงบ่ได้แล้ว น้องพญดอนแล้วโลกา บักแตงอะไรนี่ทุกคนแตงโมแน่เลย บักแตงโม ได้มัดนึงเหรอติ
มาเป็นหน่อย
เออสิจังซี่แหล้วเนาะ
ตอนนี้มันมันอีก
เอาจังไดอีก
เจ้าเก๋กา
มัดละสิบบาท
ไม่ยอมไม่
โอ้ยบ่ได้เอาห่มมาเด้บาทนี่
ไม่บอกมา
เศรษฐีของหมู่บ้านเด้นี่ เศรษฐีเด้อนี่เด้อ อืมมาแล้ว
ก็ได้
ฝน เออเสียงกบเสียงเขียดห้อง ข้าวงามไหมทุกคน พูนา จะคลิปก็ยังดีเด้อ
มันหน่อยโหด
โอ้ก็ซ้ำนี่ล่ะสิบบาทเหรอ เสียงกบเสียงเขียด
มันจะสาดมัดเขา
ย้อนเอาย้อนเอา
ดินมันล้มลมมาดินนี่ง่ายมันนี่ลมอยู่เลย ง่ายแล้วล้มลม
เอามือจกก่อนยายว่า มันลมบ่
ลมในบลมแน่
ฝนตกจ้า โอ้ยเฮาก็อยู่ฝนลิ้นนะบัดนี้ ลืมถือห่มมานำแต่ละวังนั่น ฝนลินนะคะทุกคนดูฝนลินฝนลินฝนลิน เราสิบ่ได้เข้าบ้านก่อนอีกบ่
ไถยังมันไถยังงามเนี่ยเลยก็เลยดำหน้าเลยเป็นผู้ยังก็เลย
ท่านได้เฮ็ดเด้ ป๊าดฝีมือหว่านข้าว พู้นน่ะ ดูของเราสิ อืมพญาดอนลกลูกกะ ไอ้คุณ ลูก้าลูก้า ฟ้าห้องติ ฟ้าร้องเราก็จะเข้าบ้านแล้วนะ ทำท่าตกมา เปิดคุณน่ะ ปลาซิวบ่อนหรือหยังบ่ ฮะคุณฝนหรือป่า ไหนดูสิ ฝนหรือปลานี่ทุกคนเบิ่ง ปลาซิวขึ้นเด้เนาะ ฝนมันหยุดแล้วเด้ อืมพุ่นน่ะยุบยับยุบยับยุบยับอยู่ เราเดินไปดูซิฝั่งนี้สิ อยากไปเบิ่งกันอีหยังบ่อน นี่เด้อค่ะ บักแตงเอามาปลูก เครือบักแตง เราเดินไปดูซิว่าอะไรมันยุบยับยุบยับอยู่ ปลาซิวตัวนี้ เบิ่งเด้อทุกคนอีหยังมันบ่อน ดูเห็นบ่ ป๊าดน้ำเต็มสระเต็มเออ บรรยากาศทุ่งนาของเรานะคะ ฝนตกเช้าเมื่อกี้นี่ เขียวขจีเลย ขอบคุณทุกคนที่ติดตามค่ะ